เจนี่ อัลภาชน์พูดเองชัดๆสถานะล่าสุด หลังลือว่าเลิกกับสามีตระกูลดัง เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันกับนางเอกและนางร้ายอย่างเจนี่ อัลภาชน์ นางเอกหน้าเด็กหุ่นเป๊ะตลอดกาล เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยสังกัดช่อง 3 และมีลูกสาว1คนคือน้องโนล่านั่นเอง ต้องบอกเลยว่าจะมีโมเมนต์คุณพ่อมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรและลูกสาวทำกิจกรรมน่ารักลงโซเชียลให้เห็นกันบ่อยๆ ล่าสุดสาวเจนนี่ก็ได้ออกรายการพร้อมเผยถึงสถานะล่าสุดกับสามี หลังก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแยกบ้านกันอยู่ และไม่ค่อยลงรูปคู่ โดยเธอนั้นได้เผยว่าสาเหตุที่ไม่ค่อยลงรูปคู่สามี หลายคนจับจ้องถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า สาวเจนนี่บอกว่าเป็นคนมีโลกส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยลงโนล่า ไม่ค่อยอะไรเรื่องส่วนตัวเยอะ เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวคนชอบเอาไปตัดสินเลย การลง IG อยากให้เป็นเรื่องของงาน ให้คนมองไปทางนั้นมากกว่า นอกจากถามว่าเลิกกับสามีหรือยัง สาวเจนนี่ถึงกับหัวเราะ พร้อมตอบชัดๆว่ายัง